สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่ชอบดูตัวเลข วันนี้ผมได้มาสรุปตัวเลขให้พ่อแม่พี่น้องดูวันที่ 1 มิถุนายน 2564 นะครับ ก็เอาสั้นๆ คลิปนี้ ไม่ต้องเรื่องราวไม่ต้องมากมายครับ เดี๋ยวบางคนอย่าเพิ่งรำคาญอย่าเพิ่ง ว่ากันนะครับทำไมมีตัวเลขเยอะแยะ <coughs> ก็จะได้สรุปมาหลายๆสูตรนะครับที่ผมได้ไล่มานี่คือสูตรหนึ่งนี่คืออีกสูตรหนึ่ง นะครับนี่คืออีกสูตรหนึ่งนี่คืออีกสูตรหนึ่งแล้วก็ข้างล่างนี่อีกสูตรหนึ่งนะครับ ก็ผมจะได้มาแล้วก็รวมๆกันมานะครับแล้วก็ไล่มาจาก เดี๋ยวผมต้องเอาความอ้างอิงก่อนให้มาพี่น้องให้ฟังก่อน ว่าทำไมมันเยอะแยะจังแล้วก็ผมได้เอาไปไล่ย้อนหลัง 20 ปีของการออก ของวันที่ 1 มิถุนายน 2564 นะครับไล่ย้อนหลังไปว่างวดนี้จะเป็นอะไรที่จะเป็นไปได้ เลขตัวไหนที่จะ น่าจะเป็นไปได้นะครับ ตัวเลขที่ผมได้พิจารณา ดูแล้ว ไล่ดูแล้วตกลงปรงใจปรงช่อง นะครับว่ามาตรงกันตรงไหนบ้างตรงกับสูตรอะไรบ้างนะครับผม นะครับ ก็มีอยู่ประมาณ 4-5 สูตรนะครับ 1 นะ 2 3นะครับที่ผมไล่หา อันนี้ครับ4นะครับ อันนี้คือเลขที่ผมกำลังไล่หา มา ผมได้รวบรวมไว้4กับอีกกำลังวันเป็น5ครับ5สูตรได้เอามารวมกันไว้ นะครับผม ที่มาที่ไปของตัวเลขนะครับ ว่าสูตรที่1มีตัวเลขอะไรนะครับ ตัวเลขที่มันเหมือนกันนะครับ ในทั้งหมด5สูตรเดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูนะครับ เลขที่เหมือนกันก็มี เด่นนะครับ เด่น1มิยอนะครับ6 4เอาสั้นๆไม่ต้องลำลีลำไรนะครับ มันนอกกันเองครับ ครับผม ก็เดี๋ยวนี่เลยครับ เลขที่ รวมๆกันได้มามันมีตัวอะไรบ้าง4 2 8 9 0นะครับ ตัวเหมือน ทำไมเยอะจัง ก็บอก ตัวเลขนี้มันมีเป็นตัวเลขที่ มีสิทธิ์มาได้เท่าๆกันนะครับที่ผมเอามาคือ จำนวนที่เกินออกแต่ละงวดใน20 ปี แล้วก็ที่เป็นไปได้ นะครับ ออกเท่าๆกันหมด นะครับ4 2 8 9 0นะครับผม อันนี้ผมจะไม่พูดนะผมพูดแค่2หลักนะครับ อันนี้คือหลัก10กับหลักร้อยนะครับ เอ้ยหลัก10กับหลักหน่วยนะครับ ที่อยู่ตรงนี้ นะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ครับผม ทั้งหมดหลักร้อยก็จะมี6กับ9นะครับ นี่ร้อยนะครับ ที่ผมไล่เรียบเรียงมา20 ปีนะครับที่ผมได้ไล่มา ว่ามันสมควรที่จะเป็นเลข ตัวไหนนะครับ ก็ได้ไล่ขั้นบันไดมาก็จบอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วพ่อพี่น้องว่าอ้าวแล้วได้เลขอะไรบ้าง มีเลขไหนบ้าง ที่จะเป็นที่จะมา ผมก็ได้ทำการ เขียนไว้แล้วครับ นะครับ เพื่อจะไม่เสียเวลาให้พ่อแม่พี่น้องได้ ไป เตรียมตัว ที่จะไป เลือกซื้อเลือกหาไว้ นะครับผม ถ้าพ่อแม่พี่น้องจับได้จับเลยนะครับในนี้นะครับยังไงก็มี3ตัวแน่นอน ในนี้นะครับผม4 2 8 9 0 6 9นะครับ พ่อพี่น้องลองจับดูครับ ลองจับเอาดู นะครับผม แต่มันจะมีเลขที่น่าจะเป็นคือ3ตัวที่ออกบ่อยใน20 ปีเดี๋ยวผมจะเขียนให้นะครับผม ว่ามีเลขอะไรบ้าง ขอพี่น้องดูไปก่อนครับ นี่ครับ พับไปก่อน นี่ครับผม พอพี่น้องดูแล้วครับนี่คือเลข3ตัว นะครับ แล้วก็2ตัว ที่ผมได้คัดออกมานะครับผม ความน่าจะเป็น นะครับ พ่อพี่น้องถามว่า ตัวไหนตัวที่ขีดเส้นใต้ไว้นะครับพ่อแม่พี่น้องดูให้ดีนะครับ เลขที่น่าจะเป็น นะครับผม สมมติเลขดังจะเป็นเลขตัวนี้มั้งครับเลขดัง เลขเด่น สีแดงนะครับผม604นะครับ สำหรับ อีกตัวหนึ่งที่น่าจะเป็นก็คือ489นะครับ ในนี้ยังไงไม่มีแน่นอนครับ มีแน่นอน ให้พ่อแม่พี่น้องได้ไปเลือกซื้อเลือกหา กันได้เลยครับ อันนี้คือ วันนี้คือเลขมงคลเลขรวย วันที่1มิถุนายน2564นะครับ เลาะ งวดนี้ ผมคิดว่า0น่าจะเด่น มากที่สุดในบรรดาตามสูตรที่มันตรงกันนะครับ แต่ก็มีหลายสำนักนะครับที่ผมได้ไปดูของเขาเขาบอกว่าศูนย์ดับ นะฮะ อย่าลืมนะครับตัวนี้ครับ6หลักร้อยนะฮะ ถ้าใครจับได้ก็เอาในนี้มาจับแล้วก็รวมกันมาครับ อย่างที่ผมจับให้นี่ก็คืออันนี้มันจะเป็นหวยที่ออกใน20ปีนะครับ ครับผม เนี่ยออก20ปีนะครับนี่ผมจดมาเดี๋ยวมันไปตรงกับเลขที่ผมคัดตัวเด่นมานะครับ นะครับผม ถ้าใครจับได้นะฮะเอาหลักร้อย9หลักร้อย6หลักร้อยนะครับจับ642 648 649 640ฮะลองจับเอานะครับพี่น้อง เพราะว่าผมให้จับเอง นะครับ แต่อันนี้คือผมเลขที่มันเคยออก ในตำรา20ปีย้อนหลังนะครับ ที่ออกในเดือนมิถุนายนที่ออกเยอะนะครับผม นี่ฮะเดี๋ยวหาว่าผม ขี้โม้อะไรประมาณนี้ครับ ให้ดูก่อนหลักฐานนะฮะ20ปีนะครับย้อนหลัง ครับผม เอาความจริง มาโม้ให้พ่อแม่พี่น้องฟังครับโม้ก่อน นะครับ นี่ครับ แต่ความรู้สึกผมว่า0น่าจะมา4ก็น่าจะมานะครับ งวดที่แล้วมันออก14งวดนี้มันจะออก04นะครับหรือ40อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ640ก็ได้นะครับ604ครับ อันไหนก็เป็นไปได้นะครับ ถ้าพี่น้องอาจจะถามผมว่าอ้าวไหนไม่แบ่งบนแบ่งล่างผมไม่แบ่งครับ เพราะเลขนี้เป็นเลขมงคลดูอยู่ทั้งบนอยู่ทั้งล่างครับ แล้วผมก็คิดว่าน่าจะเป็นศูนย์บนศูนย์ล่างหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม ข้างล่างอาจจะเป็น07ข้างบนอาจจะเป็น04นะครับ ไม่แน่นะครับ อาจจะ407ข้างล่างอาจจะเป็น04อย่างนี้ได้นะครับ ลองเลือกซื้อเลือกหาดูครับผม เพื่อนพี่ๆน้องๆครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็คงจะสรุป ก็คงจะแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ ที่เข้ามาดู ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ครับให้เป็นกำลังใจผมเพื่อจะได้ทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับผม น้องใหม่ในวงการ YouTube นะครับฝากด้วยครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับผม ก็ทำคลายเครียดโควิดอยู่บ้าน นะครับ บางคนอาจจะถามว่าเอ๊ะทำไมไม่ทำตั้งแต่แรกตั้งแต่นานหลายปี ก็ไม่รู้จะทำอะไรอยู่บ้านได้คิดชอบตัวเลขก็เลยทำให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกัน นะครับ ก็ขอขอบพระคุณครับกดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับเผื่อจะมีตัวเลขที่สวยเลขมงคลที่สวยเลขรวย ให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ ติดตาม กันนะครับ ลองดูครับผม ลองเอาไป คัดเลือกจัดสรร หาว่ามันไปตรงกับอาจารย์ดังๆตัวไหนบ้างนะครับ ของผมคือเป็นเลขจริงๆที่ออกจริงๆ ที่ผ่านมาแล้ว20 ปีนะครับที่ผมมาเขียนลงให้พ่อแม่พี่น้อง ในเฉพาะวันที่1มิถุนายนนะครับ ที่ผมเอามาเขียนให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ20 ปีนะครับผม มีมาแล้วครับเฉพาะเดือนมิถุนายนนะครับ ครับถ้าคลิปนี้เป็น สาระ หรือไม่มีสาระก็กราบขออภัยขอโทษพ่อแม่พี่น้อง ไว้ณโอกาสนี้นะครับผมก็คงจะ ต้องกราบลาพ่อแม่พี่น้อง ไปเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ ด้วยครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ